ของหมออาจารย์นี่นะ กระดำไหม
กาดำยัง
นาทีทองไม่กระดิกนิดหน่อย
อ่า
ทองเหลืออะไรบ้างเนี่ย ชุดดีเลย
เหลือกระเป๋ากระเป๋ากันแล้วยัง กระบอก
เขาก็บอกใส่ทุ่น
ทุนหมดแล้วสามกล่องแล้วเสื้อเสื้อครับเสื้อบางใหญ่
เอาเสื้อบางใหญ่ครับเอายังไงดีเสื้อบางใหญ่
อ่านะครับตอนนี้นาทีทองนะครับ
ยังไม่มีใครกินนะเสื้อบางใหญ่เอาขึ้นมาถึงกระช่างเอาเลย
มีใคร เอาไม่มีใครกินนะ
ยังไม่มีใครกินนะเอาใครขึ้นมาตอนนี้ถึงตาช่าง เอาไปเลยหนึ่งตัวเสื้อ
ครับปลาตัวแรกที่ขึ้น
จากบางใหญ่ฟิชชิ่งนะครับ
ตอนนี้นะครับ รับเสื้อจากบางใหญ่ฟิชชิ่งไปหนึ่งตัวนะครับ
ครับบางใหญ่ฟิชชิ่ง วันนี้มาร่วมรายการด้วยนะครับได้นี้ครับน้าปื๊ดครับ นี่ทีมงานพลังธรรมชาติเก่าเลยนี่รุ่นอาจารย์ผมเลยนะเนี่ย เอาหนึ่งตัวเสื้อหนึ่งตัวแล้วครับวัดมาเลยครับ ปลาอะไรก็ได้ ทางไหนนะซ้ายหรือขวาจะวัด เสื้อจากทีมงานบางใหญ่นะครับ
โจ๊กเงียบเลยพี่โจ๊ก
ติดลงแล้ว
อ้าว โจ๊กนะครับโจ๊กหาดใหญ่นะครับบอกว่าเป็นสปอนเซอร์นะครับมอบวัวด้านหลังครับที่กำลังเดินมาให้ โจ๊กแจกวัวใช่ป่ะ ไปเคลียร์กับเจ้าของมาเลยตัวนึง
อูมาแล้วครับ
อ้าวมาแล้วครับ
ที่บางใหญ่เอง
เอาได้เสื้อตัวเองเอาไหมนะปื๊ด อ่าเจ้าของเสื้อได้เองนะครับไม่เอานะครับยังอยู่ครับยังอยู่
พอบอกเสื้อไม่มีใครวัดเลยอ่ะ เฮ้ยให้ผมก็ได้
ผมเหรอผมเรียกพี่ชัย ยังนี่ไง พี่ชัยสู้ๆนะพี่ผมลงให้พี่นะ
หมอสู้ๆนะผมลงอึ่งให้
ขนาดมันใจขนาดนั้นเลย
เทรนนิ่งนั่งข้างเนี่ยเทรนนิ่งนั่งข้าง
ดูเทรนนิ่งก่อนนะให้น้าปาล์มไปนั่งข้างเลย
เทรนนิ่งเหรอ เทรนแล้วนิ่งเหรอ
เทรนนิ่งนิ่งมากเลยนิ่งนิ่งเลย
เป็นวิ่งจิ๊บ
เสื้อตัวนี้คลิปวิดีโอนานนะ เอาให้ขึ้น
เสื้อตัวนี้เอิง
ผมยังพี่ลงยัง พี่จะลงให้ใคร
ลบ
ผมก็ส่งไม่ส่งสิ
เบอร์นั่นแหละเบอร์สี่เบอร์ห้า
เมาส์ซีคัน
เมา ลงเพิ่มให้เขาหน่อย มาแล้วมาแล้วโอ้โหเหยื่อ
ไหนอะ
ไม่ใช่
ปลา ปลาที่มีแรงดี
พัดลม บอกพี่เขายกโต๊ะเข้ามาเก้าอี้มาใกล้ๆโต๊ะก่อน ได้ หรือยกลงไปใกล้
น้ำเหรอยัน
อ๋อ
เดี๋ยวน้ำนี้
น้ำอยู่นี่
เสื้อยังอยู่นะครับ เสื้อยังอยู่นะครับ เสื้อยังอยู่
ทำยังมีใครวะ
ยังไม่มีใครวัดเลย
วัดเลย